ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ วันนี้อยู่เกม HoN นะผมฮีโร่ Legionnaire
This place is full of nymphos!
เอ่อ story ตัวนี้เราเราเราอ่านไปแล้วนะนะก่อนอื่นสวัสดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ ดูตั้งแต่ต้นเกมเลย วันนี้ก็เออปกติไม่ฟาร์ม
If it pleases you.
ไม่ฟาร์มก็ดัก creep หรือไม่ก็อะไรสักทางหนึ่งนะครับ แต่ปกติเนี่ย Legionnaire เขาไม่กลางกันแน่นอนนะครับ วันนี้ Legionnaire เล่นกลางนะครับ มาดูว่าจะไหวเปล่าครับ แล้วเจอกับด็อกเตอร์ด้วยนะครับน่าจะโดนกดเลนเพราะว่าด็อกเตอร์ตีไกลนะฮะ อ่ะฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยมีมูนนิฟอล่าเฟดแล้วก็เดโวนะครับฝ่ายตรงข้ามมี
Time for cardio.
เพสเลนคาเคนทันเดอร์ด็อกเตอร์แล้วก็แมทแมนนะครับ มีเพสเลนหลุดแบนด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ทุกคนจะรู้ว่าบักระบาดเออบักระบาดเจอก็ ทุกคนก็เล่นนะครับ หยิบมาทุกคนก็เล่นบักอยู่แล้ว
Turn then jump and spin then pose.
บอกเลยว่าวันนี้ เนี่ยทีม Legionnaire นะครับ โอ้โห มีใน clan ดังนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สามคน เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่ง คนนะครับ ยังไง skill สองคอ
Nothing to die for.
แล้วทีเดียวสวยปั่นตายครับ ได้ first blood เฉย เอาว่า
Ooh, time for cardio.
เอาเลนบน มูนโดนเหมือนกัน ตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งอ่าสำหรับ skill Legionnaire เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ skill หนึ่งคือการเขาเรียกกันว่าคอเออก็คือการบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามมาตีเล่านะฮะ
Turn then jump then spin then pose.
skill สอง เนี่ยมันจะวิ่งไปได้ครับ อันนี้ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราเราไวขึ้นนะครับ แล้วก็ลด damage นะครับอ่าเมื่อศัตรูตีเราไวขึ้นเนี่ยแปลว่ามันสามารถตีได้หลายครั้งมากขึ้น มันก็จะไป combo กับ skill สามนะครับก็
Don't make me take off my shirt.
ยิ่ง อ่าก็คือ มีโอกาส
Oh, I'll take it off anyway.
ในการติดประมาณเท่าไหร่วะอัพเต็มไม่รู้ แต่ถ้าลุมตีหลายๆครั้งเนี่ยยังไม่ติดเนี่ยถ้าครบเก้าครั้งคือติดเลย หรือว่าสองสามทีอาจจะติดก็ได้อยู่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีทางเกินเก้าครั้งเนี่ยต้องติดอย่างน้อยปั่นครั้งหนึ่ง
Well, my pecs won't exercise themselves.
นะครับ แล้วปั่นมันค่อนข้างแรงนะฮะ อันนี้อัพไรนำครับ อัพสองนำนะครับ เน้นสองก็ลด damage ปกติป่าเขาก็เน้นสองนะ จริงๆ ฟาร์มป่าก็เน้นสองวิ่งเข้าหา creep นะสองไปครับคอ ตี
If it pleases
ตี เอ้ย โอ้โหด็อกเตอร์ดูดกลับแล้วสาบ โอ้โหเรียบร้อยครับ ได้ rune regen ด้วย ulti ก็คือนั่นแหละครับ สับ สับหัวเบะ ก็ไม่ซับซ้อนตัวนี้ไม่ซับซ้อนน่าจะเข้าใจกันทุกคน
Oh, yeah.
ในล่างคาเคนกับเพเซนนะครับยังกับนิฟาร่ากับเฟส
This place is full of nymphos!
เอาอยู่ทำไมอยู่เลนได้เปรียบแล้วไปลุกเขาถึงขนาดตรงนั้น ปกติเขาจะเลี้ยงกันแค่ไม่เกินตรงนี้นะ อ่า ไม่เกินไม่เกินช่องนี้ เขาจะเลี้ยงกันเอาแค่ตรง นี้
Time for cardio.
ไอ้นี่ไปดันไปลุกขนาดนั้นนะครับ ก็ Legionnaire gank ไม่ได้ เออ gank ยาก ไอ้ทีนี้ก็ลุกสูงเหมือนกัน <laughs> ไอ้นี่ไอ้พวกนี้ก็ลุกสูง ปกติเขาจะลุกกันแค่ไม่เกินตรงนี้ กลายเป็นว่ากิเลนกามันก็ไป gank กันไม่ได้ครับ ถ้าอยู่อยู่ลึกจัด
Just sit there.
อ่า วิ่งไปคอครับปั่นเอ้ย
You.
ป้อมตีด้วยดูด
Well, my pecs won't exercise themselves.
เจ้ยดีเดียวไอ้เหี้ยยังไงด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มีขวดเหมือนกันครับ นี่ ปั่นไปครับ สวย ดวงช่วยด้วยระดับหนึ่ง <laughs> ได้ปั่นพอดี อือหือกดด็อกเตอร์อยู่อะ
Ooh, time for cardio.
มันปั่นแรงนะต้นเกมปั่นแรงมากทุกคน damage ร้อยห้าสิบอะ
Don't make me take off my shirt.
เอาเป็นโกมาเชอร์ครับอ่า ตอน นี้ ulti พร้อมอีกแล้วครับ
Oh, I'll take it off anyway.
ด็อกเตอร์โดนอีกบ้างครับด็อกเตอร์ยังไม่หกด้วยครับวิ่งไปลากขวาแล้วคอป้อมตีแล้วสับ <laughs> ไอ้มึงกลางโหดจังวะไอ้ซ่าจะไปว่าด็อกเตอร์ก็ด็อกเตอร์ยังไม่หกอ่ะเมื่อกี้มันยังไม่ได้กดตัวอะไรด้วยซ้ำครับมันโดนอาแบบงงๆก็หนีไม่ได้เมื่อกี้ทำไงก็หนีไม่ได้
Turn, then jump, then spin, then pose.
อ่าทันเดอร์มากลางแทนหรือเปล่าครับทันเดอร์บอกกูกลางเองไอ้ห่าอือหือทันเดอร์ skill ต่อรัวๆตอนนี้ก็กดไปสี่ศูนย์แล้วครับแล้วก็เป็นด็อกเตอร์ที่ตายสี่ตัว
This place is full of nymphos.
เพื่อน เพื่อนร่วมทีมจะด่าว่าด่าด็อกเตอร์แล้วล่ะกลางตายทั้งสี่นี่แหละครับถ้าแบบไม่แข็งอย่ากลางเพราะว่าส่งผลต่อเกมค่อนข้างสูงเลนกลางนี่สำคัญมากนะผม
Turn, then jump, then spin, then pose.
ว่า สมมุติว่าเลนอื่นกี่เปอร์เซ็นต์วะอ่าสมมติว่าเลนกลางเนี่ยสำคัญประมาณสี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บนสามสิบล่างสามสิบกลายเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเลนกลางก็สำคัญกว่าเลน อื่นนิดนึงเออ
Don't make me take off my shirt.
ถ้ากลางดีก็สามารถแบกทีมได้นะถ้ากดแบบแก๊งได้เพื่อนได้คิวทั้งสองอะไรเงี้ยแต่ถ้ากลางอ่อนนะครับอย่างเช่นไม่รู้ว่าตานี้เรียกว่าอ่อนหรือเปล่าถ้าเป็นเป๊ปเป็นรีเจเนได้
Oh, I'll take it off anyway. Oh, yeah.
พี เค ไวเนี่ยโอ้โหเพื่อนร่วมทีมที่เหลืออีกสี่คนนะ
Seems I do have a body to die for.
พา ลำบากด้วยนะ ครับถ้ารีเจเนได้ พี เค ไว
ศัตรูหายไป
Well, my pecs won't exercise themselves.
นะฮะสับตัวแล้วครับด็อกเตอร์ไม่ไหวครับโยกไปบนนะครับให้ทันเดอร์มากลางนะฮะตอนนี้ก็ ulti พร้อมอีกแล้วครับ ulti cooldown เจ็ดสิบห้าวิ
It's time to make a living.
แกงได้ไหมเอ่ย พี เค ยัง ไม่ได้
Ooh, time for cardio.
ออกเป็น power supply ขั้นสองนะครับมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัญมณีอ่ะมา warp มาบนแล้วด็อกเตอร์บอกโอ้โหสาหนียังตามอีกด็อกเตอร์หกยังอ่าด็อกเตอร์หกแล้วนะครับน่าจะเอามันยากแล้วมันน่าจะ diff หนีได้แต่กลัวอะไรเรามีครอคอเออบางคนบอกว่าพี่ผมอยากให้พี่ออกเสียงไม่เอกไม่โทรถูกต้อง โอ้ my god
Turn, then jump, then spin, then pose.
อ่าทันเดอร์พาไปแล้วพาเช็ค map
Ah, it seems I do have a body to die for.
เออ พาเล่นๆอะไรงี้เจอเอ้ยลิเจเน่อยู่นี่เองนะครับก็นี่ไงลาถอยกันมา
น้อง
กอดป้อมเฮ้ยด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์ทันเดอร์ทันเดอร์ว่าไงทันเดอร์
Ooh, time for cardio.
skill สองทันเดอร์น่าจะ stun นะ
Just sit there.
stun นิดๆอ่ะ
I'll come to you.
ถ้าวิ่งไปแล้วเจอ skill สองผ่าก็โดน cancel ไง
Oh, yeah.
เอาไหมเอ่ยโอ้โหวอร์ดบานเลยครับนี่เฮ้ยมี hack map ปะเนี่ยรู้ได้ไงว่าวอร์ดวะหรือว่ามันเป็นปกติ อ้าวเลนล่างครับ เฟดเกี่ยวเพสเลนไปครับ
Won't exercise themselves.
ขาเค้นสไลด์รวบสองเลยฮะ แล้วเพสเลนโดดมาซันเรียบร้อยครับผม ทีเดียวว่าไงเพสเลน เพสเลนไม่รอด เฟด
ศัตรูหายไป
เฟดนี่รอดหรือไม่ครับ เจอแมลงกัดอยู่ด้วย แมลงตอมอยู่ครับ กลับไปเกี่ยวสวน
Turn, then jump, then spin, then
น่าจะรอดนะครับ ทันเดอร์เสิร์ฟผ่านเล่นไปแล้ว อ่า Legionnaire ได้ rune Wind Walk ครับ โอ้โห เดินไปสับได้เลย แต่อาจจะไม่ต้องสับแค่คอก็พอ เบะอ่าจบเลย <laughs> สับเลยฮะ skill สองไปครับ แล้วคอคาเคนยังไงทีเดียว
Time for
ขาเคนเก็บไปสอง ใครหลุดวะเนี่ย นิมฟาร่าหลุด ตอนนี้สกอร์เจ็ดต่อสองนะครับ แต่เจเนคนเดียวล่อไปหกตัว ถ้าตัดสกอร์รีเจเนเกมนี้ก็สูสี แต่รีเจเนดันกดไปหกเลย
Turn, then jump, then spin, then pose.
อ่ะ มีวอร์นะครับ ด็อกเตอร์เห็นก็ไม่เป็นไร ใครว่ามา ทันเดอร์ เอาเลนบนปล่อยแมนแมนฟาร์มฟรี เดี๋ยวงานหยาบ
Well, my hips won't exercise themselves.
เดี๋ยวโวแอบ แต่ว่าเขาวอดนะ
The darkness is attacking one of your structures.
ก็เก็บ ตังค์เอาพีเคครับ ตอนนี้มีพันหกแล้ว
I'm gonna get this done by any means necessary.
อ้าวเฟด
It's time to make a
เฟดทำไร เฟด ดูรีเจเนครับ เฟด เจอคาเคนสไลด์ครับ กดตัวดำวิ่งหนี เขาเรียกไม่ได้เรียกตัวดำเรียกตัวอะไรวะ พีเดเรียกตัวหินเหรอ ของเฟด สกิลเฟดเรียกตัวอะไรกัน อ้าว กัดสวย แล้ว
There.
คอเฮ้ย ได้อยู่
Why can't we be friends?
นี่เขาแม่ในคลอง เดี๋ยวรอ พี เค ก่อนนะ อีกสองสามร้อย แต่วอร์ดเยอะว่ะ
Oh, yeah.
มา ออกมาแล้ว อ่า ลูรีเจน ด็อกเตอร์ไปบนแล้วครับ นิมฟาร่ากำลังกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้ง
This place is full of nymphos! Ooh, time for cardio.
อื ม สิบนาทีแล้วยังไม่ได้ พี เค เลยว่ะ แต่ว่ามันออกอย่างอื่นมาก่อนนะ เอารองเท้าออกหินอันนี้มาก่อน เอาตายว่ะ ตาย ตาย อุ้ย ตายครับผม เออ ถึงได้คิวเยอะนะ แต่คิวมันจะไม่เยอะ ก็เยอะอยู่นะ สี่สิบตัว แต่ทำไมเห็นบางคนแม่งฟาร์ม ฟาร์ม <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีก็ได้ พี เค แล้วหรือเปล่า แต่อย่างว่ามัน มันออกไอ้โกนมาเชื่อมาก่อน แล้วก็อันนี้มาก่อน ถ้าไม่ออกสองอย่างนี้ก็ได้ พี เค ไปนานแล้วนะครับ ไม่เป็นไร
ศัตรูหายไป
เฟด เบทีเดียว ไอ้
Underneath these layers of
ตายไม่ตายโอ้โห ตายครับผม เฟดกลับมาตายแทนครับ ถ้าผมรีมันก็ดึงกลับมาอีกหรือเปล่า เพราะว่ามันเกิด
I'm gonna get this done by any means necessary.
นั่นไง ขออีกที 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 ทำไมตายโอ้ตันแบบนี้แล้วก็ตาย ปะโถเอ้ย มามา วาร์ปครับรอตัง พี เค มาโอเค พี เค แล้ว บอกเลยว่าพอมี
Oh, yeah.
พี เค เกมเปลี่ยนเลยครับ Legionnaire มี พี เค แล้วพังงาดเลยพังงาดเลยครับบิงไปคอ
You just want to see what's underneath this exterior of love.
แล้วสับ ยิ่ง creep เยอะแบบนี้ครับ
I do have a body to die for.
นิ่มๆ creep เยอะก็ลุมกันตีเยอะนะครับก็มีโอกาสปั่นหลายที
It's ladies' night. If it pleases you.
ออกไหลต่อครับบัตรชาดิต โอ้ไฟตรงข้ามวอร์ดเยอะจังวะ โอ้ทันเดอร์นี่วอร์ดยับเลยนะ
Turn, then jump, then spin, then pose.
อ๋อมี เฟสเนี่ยไฟเรามีเฟสก็เลยวอร์ดดักเฟสครับ โอ้โหกลางแม่น้ำนี่เทวอร์ดเยอะมาก แล้วเราไปวอร์ดตรงไหนเนี่ย วอร์ดตรง นี้
Don't make me take off my shirt.
วอร์ดดูอะไรอะ
Oh, I'll take it off anyway.
เอายาก
If it pleases you.
อืมเขาเห็นเนี่ยยังไงเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เห็นเห็นหมดเลย เห็นหมดเลยดูดิโอ้โหกอดป้อมมาแล้ว เอาไงดี ครับ
Well, my pecs won't exercise themselves.
อ่านิมฟาร่ากำลังมาดิสวอร์ด ดูจาก cursor เมาส์นะครับไปด้านล่างนะครับอยู่สองตัว จะได้ไหมฮะ creep เยอะด้วย creep เยอะด้วยนี่มาคอสองกด rune แยกล่างครับแล้ว อือหือสับได้อยู่ ยังไงเหลือเพสเลน วิ่งตามอยู่หูเพสเลน บินโคตรไวนี่บิงมาคอต่อ แล้วสวย อ่าตอนนี้คิวไปสิบแล้ว
Turn, then jump, then
แล้วนิฟอร่าว้าไปไหนไปด้วยบรึบนี่ว้ามากลาง นี่บิงมาคอต่อ ครับ
Do have a body to die for.
ยังไงทันเดอร์ทีเดียวอุ้ยคาเคนสไลด์ไป <laughs> นี่ ได้อยู่เก็บไปสี่ครับวอนี้
Time for cardio.
แต่ว่าไม่อิ่มแหละเพราะมันตายไปแล้ว ตายตัวที่เออเท่าไหร่วะแปดได้ไหม
Don't make me take off my shirt. Oh, I'll take it off anyway.
ฟาร์มเหรอไม่ฟาร์ม โถ่เอ้ยไม่มีคำว่าฟาร์มในพจนานุกรม <laughs> ใครก็ฟาร์มกันวะ ออกอะไรมา จ้อ
Well, my pecs won't exercise themselves.
อ่ากำลังไปด้านบนนี่ครับผม คีบเยอะอีกแล้วคีบเยอะอีกแล้ว
If it pleases you.
มาบิงไปคอฮะมูนสตันแล้วเอ้ย
You just want to see what's underneath this exterior of love.
ได้ไหม ทีเดียวเอ้ยมูนได้คิวครับผมมีหนึ่ง assist เลยอุตส่าห์ไม่มี assist ตั้งนาน
Is
กำลังจะสับนะครับแต่ว่าเหมือนโดน
Turn, then jump, then spin, then pose.
ขัด skill ก่อน ตรงกลางว่าไงครับ อ่าเยแนว้ามาเติมเลย
The Legion have descended upon a hellborn tower.
นิมฟาร่าอะไรกระทาทราย
Time for cardio.
นี่บิงมาคอเลยครับแล้วสับ
To
โซโล่นิม อ่าด็อกเตอร์ได้ rune วินบล็อกมาเอ้ยดิฟ อ้าวอ้าว เอาเหี้ยเอา กลับมาตายแทนว่ะ เออเหอะเฟดทวิมเบด โอ้โหด้านบนครับมูนก็ได้อยู่นะฮะ
Oh, yeah.
ฝั่งตรงข้ามมันก็แบบวอร์ดกันดีนะ นี่ทันเดอร์พาพาอะไรวะ จะพาเก็บตกใครอะ เก็บตกเดเดโว
Just sit there. I'll come to you.
อ่าเฟดเกี่ยวไหมฮะ ปาด ไปนิฟอร่าตึงขาให้ครับด็อกเตอร์ดูดสวนแล้วไม่รอดนิฟอร่าก็ไม่น่ารอดครับด็อกเตอร์ดิฟมาแมนแมนเกาตีโอ้โห
If it pleases you.
ตายครับผม เลเจแนมาที่หลังครับไม่ทัน และอยู่สี่ตัวนะฮะเข้าไปยังไงก็ตาย อาจจะได้คิวสักตัวแต่ตายแน่นอน แอบก่อน เนี่ยด้วงนะครับฟ้าชิ้นแรกกันสีท่า
Turn, then jump, then spin, then pose.
อ้าวฮุกแมนด้วย แล้วคาเคนสไลด์ช่วยครับ โอ้โหโดนสกรรมอยู่ฮะแล้วกัดสวน รีเนะมาเออเก็บแม็กแมนไปได้แล้วซาบโอเค ด็อกเตอร์ลูดมาฮะเฟสเกี่ยวสวนให้ เอาได้อยู่ ปิดสกอร์ไม่ลงไง เพื่อนมาช่วยเอาเจอตันเจอคอ ได้ไหมเฟสเกี่ยวอีกทีนึง
I bet you just want to see what's underneath this exterior of
เหลี่ยม ไอ้มันต่อ skill กันดีว่ะ คือต่อ skill กันแบบว่าไม่เปลืองอ่ะ คือไม่ได้นิมฟอร่าตันและเฟสตันต่อนะคือมันรอที่ใกล้จะหมด skill stun แล้วมันค่อยเกี่ยว มากระทาฟ้าเลยครับจังหวะนี้ จะได้ได้สับรัวๆ
The Dark Matter is eliminated.
Time for cardio.
แต่ว่ามานาพอสับป้าไม่รู้ อ่า มานาพันหนึ่งนะฮะห้าตัวพัน
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
แต่ว่ายัง ไงก็สับไม่ได้ห้าตัวหรอก เพราะว่า อย่างน้อยๆต้องใช้
If it pleases you.
บี เค skill หนึ่งสองอีกนะครับ อย่างดีก็สามนะ สามตัวก็หล่อแล้ว เอ้ย นี่สองตัวหล่อๆเปล่า คอไปฮะ สับหนึ่ง สับสอง โอ้โห เห็นไหม สับได้สองตัว ตัวที่สามมานาหมดแล้ว แต่ถ้ารอสับอย่างเดียวมันก็ได้อยู่ห้าตัว แต่แบบมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องคอต่อ ไม่งั้นเขาก็หนีกันหมดนะครับ ต้องคอ ต้อง skill สองนะครับ
Ooh, time for cardio.
จึ๊ก เฟดเอาเรื่อง นี่มีนิวมอฟอร่า ปั๊มมานาให้อยู่ มุนบอกฟาร์มเป๊บ โอ้โห ฟาร์มเอาเลย ว่าเกม
Turn then jump then spin then pose.
กำลังได้เปรียบต้องดันแล้ว นี่เพสเลนลดเกาะไปครับ
Ah, it seems I do have a body to die for. If it pleases you.
อ่า รูนแยกล่างด้วยเออของดี
It's ladies' night.
นอกจากจะแยกล่างนะครับ แล้วก็ยังลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการใช้ mana อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Turn then jump then spin then pose.
หาร่างปลอมฟาร์มได้อะ อันนี้ เอ้ย ตรงกลางโดนว่ะ โดน โดน โอ้ย
Time for cardio. Just sit there.
เอาตันโดนด้วยทีเดียวมูน
Come to you.
นี่ทันเดอร์พาสวนครับ ป้อมตีด้วย ยังไง ยังไงทันเดอร์ ด็อกเตอร์ลูดมา ตีสวน ตี ตี โอเค ได้อยู่ มาครับ ออกเป็นไอคอนนะครับ อย่างที่บอกว่ามานาไม่พอสับถึงห้าตัวแน่นอน มีไอคอนเนี่ย ถ้าจังหวะสวยๆนะ อาจจะมี top ไฮเห็น
Well, my pecs won't exercise themselves.
คือเล่นหากระทาฟ้าก่อนไว้ มาล้างปลอมไปล่อเป้านะครับ คาเคน <laughs> นี่ คาเคนไม่ติดเลย วะ
Time for cardio.
อันนี้หมดอะไรครับ ซี เอ็ม เอ้ย เพื่อนโดน เพื่อนโดน โอ้โห เดโวโดนครับ มา
Don't make me take off my shirt.
แล้วเจอเพรสเซนต์ซัน สวนอยู่
Oh, I'll take it off anyway.
หนีมาก่อนครับ โอ้โห เดโวไม่รอดนะผม
Turn, then jump, then spin, then pose.
อยู่ เยอะฮะสี่ตัว อ้าว เจอเกี่ยว นิวฟอร่าซัน บึ๊บ เรียบร้อย เสร็จเฟด ขาเคนมาช่วยครับ คอ สับหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวรอก่อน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 มา ลากขวานมาคอแล้วสับสองโหทันเดอร์ติอุ้ยไม่ได้สับไม่ได้สับด็อกเตอร์ สับสามโอ้โหเก็บไปแฮตทริกเนี่ยครับแล้วฝ่ายตรงข้ามตายหมดครับผม
To ascension is clear.
บรึบนี่นิวฟลาใส่ฮิวให้ฮะ
My pecs won't exercise themselves.
นิวฟลาเป็นอะไรก ระทาทรายนะครับกับสมุดผัก เนี่ยรีเจเนมีแค่นี้พอแล้วนะกระทาฟ้า แผ่นนี้สะท้อนก็ดีนะสะท้อนสะท้อน damage หนักขึ้นนะผมว่ามันช่วยให้รีเจเนเก่งขึ้นนะ เปอร์เซ็นต์ในการสะท้อนมันเพิ่มขึ้นนะจากเท่าไหร่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ จากหกสิบกว่าปะ อ่าได้ rune Wind Walk นะครับผม ความเห็นบ้า
Who's the lucky bachelorette?
อ้าวทีโอทีโอ นี่นี่ฟลาลบบัฟให้นะครับบอมแตกไปแล้วครับบิงมาคอทันเดอร์แล้วยังไงสับอืออ่านี่ฟลาช่วยโดนหนีมา แล้วคาเคนคาเคนสับสองสับสองว่าไงด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สับสามโอ้โห สับสามนี่หน้ารอยเลย สับสามโอ้ยอิ่มแล้วเหรอ ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Oh, yeah.
โอ้โหไม่ต้องกลับบ้าน ทั้งฮิวเลื่อนนะครับเติมมานา นิฟรานี่ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่าง ส่วนมูนะครับไอ้เหี้ยออกเกมไป <laughs> เขาเขาไฟกันยับเลยนะเออมูอาจจะแบบไม่มีไม่มีสังกัดไงอาจจะไม่ได้มาด้วยกันสิตัวนี้อาจจะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มูลเหมือนไม่ได้เล่นด้วยกันเลยอะมูลไม่ค่อยมาเล่นเลย เล่นกันอยู่สี่คน ไอ้เฮียแนยังไม่เข้านะครับบททนแล้วรอคอย ฝั่งตรงข้ามมันรู้แล้วล่ะมันไม่อยู่ติดกันแล้วเห็นไหมเนี่ยอยู่คนละทิศละทางเลยถ้าอยู่หมู่หมู่โดนแน่ ก็พยายามอยู่แยกๆกันนะครับกระจายกระจาย ถ้าตายก็ตายตัวเดียวเอาเอาทันเดอร์เห็นว่า โอ้แมนแมนคอนตันเอาตันเฮียอะไร <laughs> กดผิดเปล่ากด skill ผิดเปล่า หรือแบบจะจิตสัมผัส
My pecs won't exercise themselves. It's time to
นี่อ้าวขึ้นไปเลยฮะขึ้นไปคอครับแล้วล่ากออกมาให้เพื่อนสกรรมแล้ววิ่งไปสวนแล้วสาบ เจอคาเคนดูจวบโมฟสดแล้วเฟดไม่รอดครับทันเดอร์พาไปยังไงครับโอ้วิ่งตามด็อกเตอร์อยู่แล้วคอแล้วเจอคาเคนสไลด์อีกยังไง เออยังยังยัง สับใครสับใครด็อกเตอร์อุ้ยเพื่อนก็ตายว่ะ โอ้โห ไม่ได้สับใครเลยครับผม ด็อกเตอร์กดจนเลือดเต็มแล้ว
Pleases you.
ยังไงมูลโอ้โหมูลตัวละครลับว่ะ แล้วสับโอเค เหลือแมนแมน ไอ้มูลนี่มันตัวละครลับเว้ย <laughs> มันโผล่มาอีกทีโหดเลย เอ้ยนี่ มูลเก็บไปสาม
Pose.
ไปซุ่มไปซุ่มฟาร์มอยู่นานพอมาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามมันรับมือไม่ทันไงเฮ้ยมีตัวเฮี้ยนี่อยู่ในเกมด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยก็เลยรับมือไม่ถูก ออกมาเป็นฮาร์ด
Well, my pecs won't exercise themselves.
มา โอ้โหตอนนี้เลือดก็สามพันหนึ่งนะ มีฮาร์ดนี่อาจจะถึง สี่พันถึงไหม สักสามพันห้า ฮาร์ดมาส่งนี้ก็แบบว่า
Oh, yeah.
บอสเลย สี่พันหนึ่งโอ้โหเหี้ยไม่ได้เลือดเยอะจังวะ จากสามพันสี่พันนะ เฮียทุกคนได้เพิ่มมามาพันหนึ่งอะ เยอะเยอะเยอะมาก
Ooh, time for cardio.
มาลุยต่อครับผม นี่กดเห็ดมา จังหวะนี้ครับด็อกเตอร์มีฟาร์มบน รอคนเปิดอุ้ยเดโว
Well, my pecs won't exercise themselves.
ฮุกมาครับ ลอดช่อง ใครใครเปิดไปเฟดเฟดเปิดเลยเฟดนี่บิงมาคอสองแล้วสับหนึ่งเฟดสับสองคอต่อเอ้ยโดนตันว่ะแล้วสับไม่ได้สับ สับสับอุ้ยไม่ได้สับอีกแล้ว โอ้ยอะไรวะ นี่
Don't make me take off my shirt.
อ้าวเหี้ยละเฟด ตายเฉย
Oh, I'll take it off anyway.
อ่าด็อกเตอร์มาครับโอ้โหแล้วล้วงนิมฟอร่าเราไปได้ครับผม
If it pleases you.
เดโวฮุกมาไม่โดน มูลไม่อยู่ไง เจอตัวละครลับมูลควีนไปหน่อย มาแล้วคอ คอด็อกเตอร์ครับเจอผ่าแล้วสับ วิ่งใส่ทันเดอร์ฮะคอแล้ว สับโอ้โห สามสิบตัวครับผมสับมันมือเลย ไอ้มูลล่างอวตารนี่เซเลอร์มูนปะเนี่ย ใช่เลยนะ
Jump and
อวตารเซเลอร์มูน
Underneath these layers of clothes is a whole lot of lovin'.
ผู้พิทักษ์แห่งดวงดาว ตอนเด็กใครชอบดูบ้าง แบบเออช่องเก้าเนาะมันก็จะมีการ์ตูนสี่เรื่องอะบางทีก็ไม่มีทางเลือกเนาะเราก็ต้องดู <laughs> เอ้ย ทีเดียวนี่นี่เอาคาเค้นนี่สับไป ยุคก่อนโคตรคลาสสิกนะกว่าที่จะได้ดูการ์ตูนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายต้องรอเสาร์อาทิตย์ได้รอแปดโมงถึงสิบโมงและถ้าตื่นสายก็คืออดนะครับดูย้อนหลังไม่มีไม่ได้ สมัยก่อนเป็นอะไรที่แบบเหี้ย เหมือนเรารอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งแม่งแบบมีความหวัง ยุคนี้จะดูตอนไหนก็ได้ไงเออ เอ้ย สับ สับโอ้โห สับสามเนี่ยครับ กดเถอะเสียเวลานี่มนมึงไม่น่าพิมพ์คำนี้ออกมาได้ นะมึงไม่น่าจะเป็นคนพิมพ์ ถ้าคนอื่นพิมพ์ยังไม่น่าเกลียดแต่มึงไม่น่าจะพิมพ์
Any means necessary.
เรียบร้อยครับบากลางฮะตอนนี้เรียนแน่สามสิบสี่ตัว
If it pleases you.
นะโมนีฟาร์มอยู่เว้ย แมนก็นี่ฟาร์มบนเหมือนกันนะครับ อือหือ เนฟล่านี่ซับดีจริงฮะ ซับทั้งมันนานะครับซับทั้งเลือด โอ้โห ของดี อ้าวมารอไปคอต่อเจอขาเค้นสไลด์เข้าป้อมแล้วซับ สับไปหนึ่งฮะคอต่อแล้ว สับสอง อ่าทันเดอร์พาไปหนึ่งที อ่าตึงขาด็อกเตอร์ไปซันได้อยู่ ฮุกมาไม่โดนโอ้โหเดโวมึงเคยฮุกใครโดนบ้างเนี่ย ไม่เห็นมึงฮุกโดนสักทีเลย ไอ้เพสเลนได้กระถาฟ้าแล้วเว้ยเฮ้ย
Won't exercise themselves.
ไหนว่าตอนนี้มันจะเล่นบั๊กไหมทุกคนว่า เล่นไม่เล่น ไม่ต้องบั๊กแล้วเห็นกันจ่าจ่าหน้าอย่างนี้ <laughs> ไม่บั๊กไม่เล่นบั๊กเอ้ยด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เฟดช่วยเกี่ยวปาดหนึ่งทีแล้วซาบโอ้โห
The Legion have descended upon a Hellborn
สามสิบเจ็ด อ่าแล้ววาไปปาดเอาเฉยที่กำลังจะไปบนแม่งเสือกพุกโดนเฉย
The darkness is attacking one of your structures.
มาครับออกเป็นเกาะกระดูก ไม่เอาสามทางวะเดี๋ยวมันแมนเกิดนะอ่า
Have descended upon a Legion.
มาครับมาแล้วเบร <laughs> ไอ้เหี้ยแม่แม่มึงมาทำไมกันวะ <laughs> เขินเลยอย่าไปฟรี มีแต่ตั๋วไป ตั๋วกลับไม่มี อ่าไม่เป็นไร กดเหตุต่อฮะ โมนไปเอาของแล้ว คือให้ฝ่ายตรงข้ามได้แบบว่า รับมือหน่อย เฮ้ยตอนนี้เพชรเซอาจจะไม่ได้เล่นบั๊กว่ะอาจจะทำไม่เป็น อ้าวโดนล่อเลยครับมาคอแล้วเอ้ยโดนตันสับสับสับหนึ่งอุ้ยอยู่สามคอ สับสองแล้วด็อกเตอร์สับสามแล้วเพเซนสับสี่ทันเดอร์เย้ยขอหล่อๆทีหนึ่งเออทันเดอร์ทันเดอร์ยืนให้สับโอ้โหสับห้าครับอันนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้เชี่ยผมเป็นทันเดอร์ผมยืนให้แม่งสับเลยไอ้เชี่ยแม่งเก็บสามเก็บสี่เก็บสามเก็บสี่ไม่เก็บห้าสักทีเออ
If it pleases.
กูให้มึง <laughs> อันนายด้วยนะครับโอเคก็ไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า นะได้ เอ็ม วี พี ด้วยครับนี่ออกสมองเฮ้ยมึงคนเดิมกับที่เล่น อ่าคีเนซิตตาที่แล้วป่าวะเนี่ยคนเดียวกันปะเนี่ยเวลาออกแม่งจะออกสมอง ใช่เหรอวะ ไปแล้วบ๊ายบาย